ด้วยกรอบ กรอบในระบบแม่ปลานะมีหลายกรอบมาก วันนี้ขอยกตัวอย่างกรอบ sideway ก่อนนะ เราจะต้องมองหากรอบ sideway ให้ได้ก่อนโดยหาจากอะไร 1จากคลิปที่แล้วก็คือหาจาก Sig ชน Sig ก็เท่ากับกรอบ sideway หรือว่า PA buy บวก PA sell เท่ากับกรอบ sideway เมื่อเราได้กรอบ sideway แล้วเราจึง หาจุดเข้าได้ ตอนนี้เราอยู่ในหน้า time frame H4 นะ เราจะเห็นว่ากราฟเขาขึ้นไป TP TP ครบหมดแล้วนะ ทั้ง week ทั้ง day แล้วก็เกิดพักตัว พักตัวแล้วเขาก็ sideway ทีนี้เราจะรู้แล้วว่า H4 นะเขาอยู่ในวงจร sideway เราก็จะเอาท่าการเทรดกรอบ sideway มาใช้ ขอตัดกราฟก่อน ทำไมพี่ถึงตัดกราฟมาแค่แท่งตรงนี้ เพราะพี่จะชี้ให้เห็นว่าเราจะเริ่มเห็นกรอบ sideway จากจุดตรงนี้ ก็คือเนี่ยกราฟเขาลงมาแล้วเบรกด้วย PA buy แพท2แล้วตรงนี้เป็น PA sell buy บวก sell ก็จะได้กรอบ sideway เมื่อเราเจอ Sig ชน Sig PA buy หรือ PA sell เราก็ตีกรอบ sideway เราก็จะได้กรอบแล้วนี่คือกรอบ sideway เราจะพิจารณาตีกรอบ sideway ที่ไส้หรือที่เนื้อดี ที่ไส้หรือที่เนื้อดี แต่ตีไส้หรือตีเนื้อไม่แปลกไม่ผิดตรงไหนเลย แล้วแต่ใครจะพิจารณาแต่ต้องรู้เอาไว้ว่าไส้เหล่านี้เขาก็เป็นส่วนประกอบของ sideway เหมือนกัน เพราะว่าไส้ใน time frame ใหญ่ก็คือเนื้อเทียนใน time frame เล็ก ลองไปดูนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเมื่อเราไปอยู่ใน time frame เล็ก เราจะต้องทดไว้ในใจเลยว่าเนี่ยถ้ากราฟอะ หลุดกรอบ sideway มาแล้วมาเจอไส้เนี่ยเขามีโอกาสเด้งกลับนะ ขึ้นไปทะลุไปแล้วเนี่ยแล้วเขาไปเจอไส้บนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ ย่อตัวลงมาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทดไว้ในใจแล้วว่าไส้ ก็คือส่วนหนึ่งของกรอบ sideway เพราะฉะนั้นจะตีกรอบหรือตีไส้ก็ แล้วแต่ความสะดวกเลย ทีนี้กรอบ sideway น่ะเงื่อนไขของพี่อ่ะหนึ่งละกรอบ sideway จะต้องมีความกว้างพอสมควรนะ อย่างกรอบนี้เขามีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 2,500 เกือบ 3,000 จุดเลยนะ เพราะเลือกกรอบใหญ่เข้าไว้ เขาจะได้มีพื้นที่ในการวิ่งในการทำรอบของเราได้ ในการทำกำไรได้ แต่ถ้าเป็นกรอบที่ต่ำกว่า 1,000 หรือ 1,000 หรือ 1,500 เนี่ย พี่จะไม่ค่อยชอบ เข้าทำกำไร เพราะว่า เขาไม่มีพื้นที่ในการวิ่ง เขาวิ่งได้หน่อยหน่อยนึงเด้งไปเด้งมาชนกรอบล่างชนกรอบบน ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย เราไม่สามารถเข้าทำกำไรได้ พอเรากระโดดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เอากราฟไปชนกรอบบนและยังพอร์ตไม่ทันฟ้าเลยลงมากิน SL เรา เขาไม่มีพื้นที่ที่จะวิ่ง เพราะฉะนั้นจะเสี่ยงมากๆ ถ้าเป็นกรอบ sideway ที่เล็ก ทีนี้กรอบพี่กรอบตรงนี้มันอยู่ประมาณเกือบ 3,000 จุด พี่ว่ามันพอดี ทีนี้เมื่อเราตีกรอบ sideway ใน time frame H4 แล้วเนี่ย เราจะต้องไปตกแต่งกรอบ sideway ของเราให้มัน perfect ยิ่งขึ้นโดยการที่เข้าไปใน time frame H1 ก่อน พอเราเข้ามาใน time frame H1 เราก็จะมาตกแต่งกรอบ sideway ของเราเนาะให้มัน smooth ยิ่งขึ้นโดยการที่ปรับแต่งหน่อย เลื่อนไปตรงเนื้อเทียน เลื่อนมาตรงเนื้อเทียนเนี่ยเลื่อนกรอบขยายกรอบหน่อย เพราะว่า กราฟเขามีโอกาสมา test แนวรับแนวต้านเสมอ เพราะฉะนั้นก็เลื่อนกรอบมาให้หน่อย ทีนี้เราจะได้กรอบ sideway ที่สมบูรณ์แล้วใน time frame H1 step ต่อมาที่พี่จะต้องเห็นและพี่จะต้องรอและพี่จะต้องเห็นเลยนะ ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าทำกำไร พี่จะต้องเห็นว่ากราฟมันเดินทางมาถึงกรอบล่างของ sideway หรือกรอบบนของ sideway แล้วเกิดการสร้าง PA กลับตัว โอเคไหม จะเป็นของ time frame M15 อย่างน้อย M15 ก็ได้ time frame M30 หรือ time frame H1 ยิ่งดี แต่ถ้ากรอบใหญ่มากๆ กว้างมากๆ อย่างเงี้ย time frame H4 ก็ได้นะใน PA อ่ะ ทีนี้ตอนนี้พี่เห็นแล้วเขามาแตะกรอบล่าง แล้วเขาก็มีการ reject ราคาขึ้นไป ถอดไส้ขึ้นไป แล้วก็สร้างเป็น PA buy กลับตัว จริงอยู่ในระบบแม่ปลา แม่บอกว่าอย่าไปหา Sig ในกรอบ sideway นะลูก ในกรอบ sideway ไม่มี Sig นับรอบไม่ได้ จริงอยู่ที่มันนับไม่ได้ พี่ถึงบอกไงว่าเราจะต้องพิจารณากรอบ sideway ที่มีความกว้างพอสมควร ให้เขาสามารถมีระยะในการวิ่งได้ อย่างตัวเนี้ยกว้างตั้งเกือบ 3,000 เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเขาเกิด PA ใน H1 เนี่ย1,000 จุดเนี่ยเขาสามารถวิ่งได้ อันนี้เหตุผลที่ 1 เหตุผลที่ 2 คือทำไมพี่ถึงต้องรอ PA เพราะว่าเราเนี่ยจะเทรดกรอบ sideway เราต้องไปเทรดใน time frame M5 M5 เป็นน้องเล็กๆเนี่ย จะเข้าไปในที่ที่มันอันตรายที่ที่มันมีความเสี่ยง เราไปกับผู้ใหญ่ เราจะอุ่นใจกว่า เนี่ยอย่างพี่ H1 บอกว่าไปได้ เราก็จะติดสอยห้อยตามไปกับพี่ time frame H1 นี่แหละ เราจะสบายใจกว่าและอุ่นใจกว่า ถ้ามีผู้ใหญ่คอยรองรับ โอเคไหมคอยนำทาง นี่คือ 2 เหตุผล ทีนี้เมื่อ มันลงมาชนกรอบล่างและสร้าง PA buy ที่พี่จะ step ต่อไปก็คือพี่จะหาจุดเข้าใน time frame M5 โดยการคาดการณ์การเก็บ body เหมือนกันเข้าด้วย Sig ธรรมดานี้เลย ว่าพี่จะคาดการณ์ว่าเดี๋ยวพี่จะไปรอ ตรงไหนของ time frame M5 ทีนี้พี่จะหาจุดคาดการณ์แล้วนะ จุดแรกพี่จะเอาตรงนี้ ทำไมพี่ถึงเอาตรงนี้ เพราะว่านี่ไง เป็นข้อต่อระหว่างสองแท่งเนี้ย สองแท่งตรงนี้เลยเป็นจุดข้อต่อเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นซอกเหรอ เออ แล้วก็เป็นปลายไส้ของกลุ่มแท่งเทียนกลุ่มเนี้ยใน time frame H1 พวกเนี้ย ก็เป็นจุดแรก ส่วนจุดที่2พี่เอาตรงเนื้อเทียนปิดของ time frame H1 นี่เลย ซึ่งมีปลายไส้ตรงเนี้ย ปลายไส้ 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 พวกนี้ พี่ก็จะคาดการณ์ว่าเดี๋ยวถ้ากราฟกลับมาในแถวนี้นะ กลับมาในแถวนี้แล้วพี่จะ buy ขึ้นไป TP แรกก็คือรอบของ H1 เลย รอบ1,000 จุดของ H1 ทีนี้เราก็ไปใน M5 ทีนี้เรามาดูพฤติกรรมของ M5 ก่อน พี่อาจจะรอในกรอบนี้ถูกไหม ในกรอบ 35 ถึง 31 ถ้ามีเบรกพี่จะ buy ขึ้นไปตามรอบของ PA H1 แต่ทีนี้มาดูตรงนี้ก่อน มาดูพฤติกรรมของM5 ก่อนนะ M5 เนี่ยเขาอะ เดินทางมาจากด้านบน คือกรอบบนของ sideway แล้วก็ลงมา แล้วก็มาสร้าง sideway ตรงนี้ แล้วก็ลงต่อลงมา เมื่อเขาลงมาถึงกรอบ sideway ล่าง แล้วเขาเกิดอาการโดยการเกิดการ break ด้วย PA by Patch 2 ใช่ไหม แล้วทีนี้เขาก็ดันแท่งนี้ให้ขึ้นไป แต่ขึ้นไปได้ไม่ถึงไหนโดนเตะกลับลงมา ขึ้นไปเท่าไหร่ลงมาเท่านั้นเลย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทำไมถึงไปต่อไม่ได้ นั่นเป็นเพราะว่าเขาไปชน sideway ซึ่งเป็นแนวต้าน ตรงนี้เล็กๆของ M5 ตรงนี้ เมื่อก่อนเขาเคยเป็นรับใช่ไหม พอมันผ่านมาได้ ขึ้นไป test ก็กลับเป็นต้านแล้วก็ โดนเตะกลับลงมา และอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามองไปทางซ้ายมืออีกหน่อย เราจะเห็นว่า ไม่ใช่แค่ต้านตรงนี้แล้วนะ มันจะมีพวกเนี้ย sideway กลุ่มใหญ่อยู่ตรงเนี้ย ซึ่งแถบนี้ทั้งหมดนะ รวมถึงตรงนี้ด้วย มันไม่ได้เป็นของ time frame M5 นะ มันเป็นของ time frame H1 ไปดูกัน เนี่ยเห็นไหม ก็คือตรงนี้บริเวณนี้ บริเวณที่ H1 หลุดมาไม่ได้ตั้งกี่แท่ง 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 7 แท่งที่ทิ้งไส้เอาไว้ M5 ขึ้นไปโดนไส้พวกนี้ก็โดนถีบกลับลงมา เป็นเรื่องปกติที่ M5 ขึ้นไป test เป็นครั้งแรก แล้วไม่สามารถผ่านได้ ทีนี้กลับต่อลงมา M5 เพราะฉะนั้นเมื่อกราฟลงมาตรงนี้ครั้งแรกแล้วเกิดเบรกเป็น PA buy เรายังไม่สามารถเข้าได้นะ เพราะเรายังไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นจริงหรือเขาจะขึ้นหลอก เราจะต้องไปดูซ้ายมือเยอะๆว่าเขาจะจริงหรือเขาจะหลอกเนี่ย ครั้งนี้ผ่านไม่ได้โดนเตะกลับลงมา แต่การโดนเตะกลับลงมาของเขาครั้งนี้ เขาก็ยังไม่ ทำ low กว่าชุดนี้นะ ดูสังเกตชุดนี้ไว้นะ เขาลงมาแต่เขาก็ไม่ทำ low แล้วเขาก็กลับขึ้นไปใหม่ กลับขึ้นไปใหม่ แล้วก็โดนเตะกลับลงมา ขึ้นไปเท่าไหนลงมาเท่านั้นเหมือนเดิม ลงมาแล้วก็ยังไม่ ชนะ low นี้ หมายความว่าไม่ทำ low ไปกว่า low นี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาสร้างเป็น PA buy ด้วย ลงมาไม่ชนะแล้วสร้าง PA buy กับตัวใน M5 มี confirm แท่งนี้ แล้วก็สร้างอีกชุดหนึ่งเป็น PA buy เหมือนกัน อีกชุดหนึ่งเป็น confirm 2ต่อแล้วนะ เพราะฉะนั้นคนที่ ไม่รอ PA H1 เหมือนพี่ เขาสามารถเข้าได้ ตอนนี้ ตอนนี้อย่าเพิ่งเข้านะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรชัวร์ ยังไม่มีอะไรบอกว่าจะขึ้นหรือจะลงต่อใช่ไหม เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยเขาขึ้นไปแล้วเขาก็ลงมา test ไม่ผ่าน low เดิมของเขา บวกกับเขาสร้าง PA buy เราก็สามารถเข้าได้ตั้งแต่ตรงนี้ หรือเข้าได้ตอนตรงนี้ไปเลย แล้วสามารถไปเก็บ TP แรกได้ก็ตรงเนี้ย ก็คือเป็นราคา 42 43 ตรงเนี้ย แล้วอย่างหนึ่งดูตรงนี้นะ เขายก low เห็นไหม นอกจากเขามาทำ low กว่าไม่ได้ แล้วเขายังยก low ด้วย แล้วตรงนี้ยก high ด้วยอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นสัญญาณการยก high ยก low ของเขามาแล้ว มันก็เป็นสัญญาณที่ดีในการที่เราจะ buy ขึ้นไปได้ ส่วนตัวพี่เอง พี่รอที่จะเก็บ body ตรงนี้ รอให้กราฟเข้ามาในโซน แล้วก็เกิดการเบรก แล้วพี่ก็จะ buy ขึ้นไป แต่สารภาพตรงๆหน้างานเลยนะ ว่าถ้าเกิดพี่เปิด M5 ขึ้นมา แล้วพี่เจอชุดนี้ว่าเขามีมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวบริเวณกรอบคาดการณ์ของพี่เนี่ย พี่ก็ buy ไปแล้วละ1ไม้ เพราะว่าเขาสร้าง PA แล้วตรงบริเวณกรอบ sideway ใกล้เคียงเนี่ยก็หยอดไปแล้วละ1ไม้อะแต่ทีนี้เรามาทำตาม step ของเราเนาะทำตาม step แล้วก็ให้กราฟพอกราฟกลับเข้ามาในโซนคาดการณ์ของเราที่เราตีเอาไว้นะ กลับลงมาลงมา แล้วก็เกิดสร้างเป็น PA by Pad 3 เบรกด้วย PA by Pad 3 ชุดนี้พี่ก็เข้าไปแล้วล่ะ ปิดแท่งนี้พี่ก็เข้าไปเลยราคานี้จะได้อยู่ที่ราคาประมาณ 3 35 35 แล้วพี่ก็จะ SL ตรงเนี้ยตรง 31 ประมาณ 400 จุด พี่เข้าตรง 35ไส้เขาอยู่ที่ 32 เขาก็จะไป TP ของ H1 ก็จะประมาณ 42 ประมาณนี้ แล้วเขาก็ขึ้นไป TP ให้ แล้วตรงเนี้ยเราเข้าได้เลยเหรอ เราไม่ต้องรอให้เขามา retest แล้วไม่หลุดอีกครั้งเหรอ ไม่ต้องแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมเนี่ย เขายก low เริ่มยก low นี่ยก low 1ยก low 2ยก low ที่3แล้ว แล้วยก high ด้วย กราฟเขาเริ่มยก low ยก high แล้วก็เป็นการกลับตัวไปแล้วอะเราสามารถเข้าได้เลย แล้วก็ไปเก็บ TP ที่ประมาณ 42 43นั่นแหละ แล้วส่วนใครที่เข้าจากตรงนี้ ใครที่ไม่ได้รอแบบ ไม่ได้รอ PA H1 ใช่ไหม เขาก็จะเข้าอยู่แถวๆนี้แหละ เมื่อเขาได้ตรงนี้เขาก็ไป TP แรกก็ไปตรงราคานี้เลย ตรงสวิงนี้ก่อน ก็อยู่ประมาณกัน ประมาณกับ TP H1 ก็ 42 43 แล้วถ้าเกิดว่ามีแท่งยืนเหนือสวิงนี้ได้ก็ค่อยถือนะ แล้วก็มาสามารถ TP 2ได้ตรงนี้ สามารถ TP 2ได้ตรงนี้เลยส่วนของพี่อ่ะ พี่เข้าด้วยPA ของ H1 พี่ก็มาเก็บรอบของ PA H1 ของพี่พี่ก็จบงานตรงนี้แล้วนะ แล้วพี่ก็จะรอชุดใหม่ ทีนี้ดูนะ ดูต่อรันกลับต่อ ในที่สุดเขาก็มาถึง TP 2ในเวลาต่อมาเมื่อกราฟเดินทางมาถึงกรอบ sideway บนของH4 เขาก็เบรกด้วย PA Sell ใน Time Frame M5 แต่ว่าอย่าเพิ่งเข้านะคะ เพราะอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ย M5 เขามี volume ขึ้นมาแท่งเขียวมาตั้งกี่แท่ง 1 2 3 4 5 6 7 แท่งขึ้นมาด้วย volume buy แล้วอยู่ๆเกิดเบรกด้วยแท่งแดงเพียงแท่งเดียว มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะลงเขาขึ้นมาด้วย volume break แค่เนี้ยขึ้นมาตั้งกี่พันนะขึ้นมาตั้งประมาณเกือบ 1,500 จุด แล้วเบรก เบรก300 จุด เออเพราะฉะนั้นยังไม่สมศักดิ์ศรี ทีนี้เราจะพิจารณาเข้าได้หรือเข้าไม่ได้ เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงก็ไปดูใน time frame ซึ่งที่ใหญ่กว่า พอมาดูใน M15 จะเห็นเลยว่าแท่งเบ้อเร่อเลย 2 แท่งขึ้นมาด้วย volume buy ทีนี้ไปดูใน time frame M30 M30 ยิ่งชัดเจน เขาขึ้นมาด้วย volume buy ตั้งกี่แท่ง 1 2 3 4 5 ด้วยแท่งเขียว แล้วอยู่ๆ M5 เบรกด้วยแท่งแดง แท่งเดียวอะ่ะ แล้วจะให้เขาลงอะ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะจุดตรงนี้ถ้าเราจะ sell เสี่ยงมากๆ เราจะ sell ได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องเห็นสัญญาณการกลับตัวอย่างน้อยก็สัก M30 H1 ก็น่าลุ้นอยู่ ทีนี้ส่วนตัวพี่อะพี่จะรอตรงนี้แหละพี่ก็ใน time frame M30 เขาทำ PA ให้นะ อีกสักแท่งหนึ่ง confirm เออแท่งเนี้ย confirm M30 ว่ากลับตัว ไปดูใน H1 H1 เกิดแท่ง PA แพท2 PA sell แพท2ทีนี้ก็step เดิมเลยค่ะรอเขาย้อนไปเก็บ body แล้วก็ sell ลงมา เก็บ TP ตามรอบของจุดแรก จุดแรก พี่จะเอาแถวๆนี้ก่อน เหตุผลที่เลือกโซนตรงนี้ก็เนี่ยเขาก็มีซอกเทียนอยู่ตรงเนี้ยมีซอกเทียนตรงนี้สองที่ แล้วก็อีกโซนหนึ่งพี่จะคาดการณ์ว่าเขาจะมาเก็บ body ในโซนนี้ ด้วยเหตุผลโซนที่หนึ่งก็คือปลายไส้ ปลายไส้พวกนี้ ปลายไส้ โซนที่สองเส้นบน เส้นบนก็จะเป็นซอกเทียนนี้ ซอกนี้ เออ แล้วก็จะรอเก็บ body ใน time frame M5 ทีนี้เราก็เข้ามาดูว่าเขาจะเข้าโซนของเราไหม หรือว่าจะทะลุไปนี่เรียบร้อย ดูนะ เขาเข้ามาตั้งแต่แท่งนี้ แล้วก็กลับเป็น doji ก็ยังไม่ confirm ว่าจะลงได้ทีเดียว ก็ไม่เป็นไรก็รอต่อไป รอต่อไปเขาขึ้นไปจนถึงโซนที่ 2 ของเราที่เราตั้งไว้ แล้วก็สร้างเป็น PA Sell Patch 3แล้วเขาก็สร้างเป็น PA Sell Patch 3 ชุดนี้มาเราก็สามารถเข้าได้ตั้งแต่แท่งนี้ ลงมาเลยได้ แล้วก็ใครจะรอจังหวะ 2 จังหวะ retest ก็ได้เนี่ย ใครตกรถจากตรงนี้ ก็ยังเข้าได้ เพราะว่ากราฟกลับมา retest ให้ ไม่ทำ high สูงกว่าตรงนี้ก็สามารถ sell ได้มา จุดที่เข้า sell ได้ก็คือจากจุดนี้เป็นจังหวะแรก หรือจังหวะที่ 2 SL ก็เหนือ ตรงนี้มาเหนือ high นี้มาประมาณ 100 จุดก็พอ เออ แล้วก็run TP ไปตามรอบของ Time Frame H1 จากตรงนี้ราคา 52 ก็ลงไป 42 ก็ TP ก็ TP ไปเรียบร้อย